อ่ะโอเคท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับมาวันนี้สาวถ้ำยามเย็นนะผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะหยองเองในช่องโคตรหยองนะครับมา ทุน 98 บาทนะครับก็ขอ bet 3แล้วกันเนาะ auto spin 50 รอบนะครับใครก็มารับชมฝากกดไลค์ฝากติดตามกันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็รับชมคลิปให้สนุกนะครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับวันนี้ผมลบเยอะเยอะท่านผู้ชมนะลบไป จะ 2,000 แล้วอ่ะพันกว่าๆแล้วนะครับลบไปพันกว่าแล้วนะครับเติมนี้ผมบอกเลยนะว่ารอบเย็นผมย้ำไปหลายเติมเลยนะผมหลังตั้งแต่ตอนปีใหม่อ่ะปีใหม่แตกดีอยู่นะแต่ว่าหลังปีใหม่มันโคตรเกลือเลย เหมือนมันเอาคืนอ่ะ เหมือนมันเอาคืนนะครับคือแบบโอ้เหมือนมันให้ของขวัญปีใหม่เสร็จแล้วก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วนะครับอะไรประมาณนั้น โคตรเกลือเลยเอาจริงนะครับโคตรเกลือนะครับ มีใครดวงดีไหมถามจริงหลังปีใหม่เนี่ยของผมแม่งโคตรเกลือเลยแล้วลบเยอะแล้วผมปั่นยุทธคนดูเสียด้วยเดี๋ยววันนี้โอ้โหโคตรรู้สึกผิด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะเจ้าของไอดีเขาไม่ได้ว่าอะไร เอามาลุยกันนะผู้ชมอู้มาว่ะ อันนี้ยุทธผมนะอันนี้ยุทธผมแล้วนะครับก็ผมเติมทุนประมาณเนี้ยมาหลายเติมแล้วแหละนะครับไม่รู้ว่าจะไปหยุดเติมไหนเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ถือว่ายังไหวอยู่แล้วกันยังไหวก็ ยังไหวก็ต้องลุยต่อนะครับต้องลุยต่อ เฮ้ย วันนี้หน้าทรงหน้าสีก็ยังไม่ค่อยเห็นเลยนะครับฟรีเกมนี้ไม่ต้องพูดถึงนะท่านผู้ชมเข้ายากแตกยากอีก ผมเข้าเติมก่อนหน้านั้นผมเข้าฟรี bet 5แม่งจ่ายผม3 บาท โคตรยับนะครับโคตรยับนะครับ โอ้ย หลอดบนอหลอดบนอ เหลือ89 บาทโอ้ยเอ้าเมาส์อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ ไปต่อแล้วกันนะครับ bet 3เหมือนเดิมนี่แหละ แตกยากชิบเป่งเลย ย่า หมุนยังไงก็ไม่ขึ้นน่ะ สวย สวย สวยเอว่ะเฮียมึงอย่างแจ๋ว เฮ้ย ม่วงกับน้ำเงินไม่โคตรสวยโอเคอีกเอามาแล้ว400มาอีกปะเนี่ยมาอีกปะเนี่ย ต้องงี้มันต้องมีคอมโบอย่างงี้เฮีย bet 3เสียดาย bet 5ว่ะ เฮียโคตรแจ่มนะผู้ชมแจ่มมากโอ้แล้วแมวร้องแล้วร้องดังไปหน่อย เอา เปลี่ยนเบ็ดแล้วกันนะครับ เมื่อกี้หน้าน้ำเงินกับหน้าม่วงเนาะแล้วก็จบด้วย K ใช่ไหมโอ้โหขึ้นมาที่400นี่สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย ลองแต่เรามันเบ็ด3ได้มาขนาดนี้เยอะนะครับ เสียดายเราไม่ได้เบ็ดเยอะๆไปต่อนะครับทุน98 บาทขึ้นมาได้400แล้วอ่ะ เติมนี้มีแววเว้ย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเติมนี้มีแวว ไม่แตกเลยไง โอ้โห สวยหน้าแดงโอเค ต้องมีอย่างงี้บ้างโอเคได้ว่ะ ผมว่าได้ว่ะเหี้ยดูดีเลยอ่ะท่านผู้ชม ต่อครับเบ็ด5แล้วนะ ลุยต่ออีก50หมุนครับ หน้าเขียวเบิ่มบ้ามหน้าน้ำเอ้ยหน้าม่วงด้วยสวยจัดว่ะเอ้ยหน้าสีเริ่มมาว่ะ เฮ้ยหน้าสีเริ่มมาว่ะท่านผู้ชม หน้าสีเริ่มมาหน้าสีเริ่มมา เอ้ยนี่ไงหน้าสีเริ่มมาว่ะ เอาแล้วตรงนี้นี่เอ้ยหน้าน้ำเงินปะเนี่ยน้ำเงินปะเนี่ยน้ำเงินปะเนี่ย น้ำเงินอย่างแจ่มเลยนะเมื่อกี้ นะครับเยอะมาก แตกหน่อยเถอะนะวันนี้ผมลงคลิปเสียไป2คลิปแล้วนะครับ ลงไป3คลิปอะลงคลิปเสียไป2คลิป คือมันยากจริงๆนะเกมสล็อตเนี่ยแหละนะครับผมถึงบอกว่าผม นั่นแหละเหมือนที่ผมบอกนะว่าอย่ามาเล่นตามอย่ามาทำตามเลยนะมันยุ่งยากมากๆนะการที่จะเล่นให้มันแตกแต่ละทีนะครับนี่ผมลงแบบความจริงเลยนะ ลงแบบความจริงเรียวๆเลยนะครับพูดถึงความจริงเลยว่ามันแตกยากจริงๆนะท่านผู้ชม การที่ขนาดผมแบบเป็นคนทำคลิปผมแบบต้องเติมหลายๆเติมเนาะโอ้วาย2ตัว เพื่อที่เอาคลิปแตกมาลงให้ดูกันเนี่ย มันยังยากเลย ลองคิดดูเดี๋ยวบางคนนี่มีทุนเติมเล่นแค่เติมเดียวเนี่ยโอ้โหไม่อยากนึกสภาพจะแตกยังไงอะ หาจุดไหนที่มันแตกได้อะท่านผู้ชม ยากนะครับยากมาก โอ้ยน้องแมวผมมันร้องทำไมไม่ชอบไหนมาดูดิ นี่ดิ <laughs> มันร้องทำไมก็ไม่รู้สงสัยผมพูดเสียงดัง ร้องเรียกฟรีเกมนี่เองร้องอีกดิมึงร้องอีก <laughs> นี่ดิ ผมเป็นทาสแมวท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ นั่นแหละเจ้านายผมนะส่งเสียงเข้าไมค์ขออภัยด้วยนะนี่ไง <laughs> ร้องอีกแล้ว ร้องทำไมสักครู่นะครับดูฟรีเกมนี้รอผมไป มาละ ลองดิเอา <laughs> ไหนดูฟรีนี้แตกไหมสวยเจมา โอ้แล้ว4หมุนเองเหรอแล้วจะคูณ10ว่ะ หน้าเขียวหน้าน้ำเงินได้หมดเมื่อกี้ โอ้โห คูณ12โอ้ย เฮียได้61 บาทเป็นไง เหมือนที่ผมพูดไหม ปีก่อนหน้านั้นก็เป็น5เหมือนกันครับได้5 บาทของผมอะเติมก่อนหน้านี้มั้ง โคตรเกลือเลยว่ะ แตกยากนะครับฟรีเกมช่วงนี้ <coughs> เอาไปต่อแล้วกันนะครับไม่อยากเพิ่มเบ็ดตอนนี้ ลุยต่อลุยต่อ ตอนนี้6 นาทีแล้วได้1ฟรีนะผมแล้วก็มีคอมโบนอกสวยๆ1ช็อตนะท่านผู้ชมนะขึ้นมาได้400จากทุน98 บาทเท่านั้นนะครับถือว่ามันก็ขึ้นมาเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะผมว่ามันขึ้นมาเยอะอยู่นะ จริงๆตรงเนี้ยบางคนก็ถอนแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผมก็จะเล่นต่อนะครับผม เล่นต่อเอาความมันนิดนึงนะเฮ้ยหน้าเขียว ผมขอสัก1,000เหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปนั่นแหละ ได้ยินเสียงแมวผมมันกวนเก้าอี้ผมปะ โอ้ยทำไมมากวนเวลาทำงาน ไป <laughs> เวลาผมนอนอยู่แล้วไม่อยากอยู่ใกล้ผมนะฮะพอผมมานั่งอัดคลิปเท่านั้นแหละ โอ้โห รอบตัวเลย อู้สวยโอ้ลงมา300แล้วไหวไหมเนี่ย <sighs> สวย คอมโบใหญ่ๆก็มีอยู่ เฮ้ยมันได้อยู่นะพูดถึงคอมโบที่เห็นเนี่ยนะครับณตอนนี้ถือว่ามันมาเรื่อยๆอยู่นะครับ มันมาเรื่อยๆอยู่เนี่ยเห็นป่ะ มันก็พอมีให้เห็นนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้แบบโป้งป้างจนแบบจบคลิปได้เลยนะครับ แม่งร้องอีกแล้วอะไรวะเนี่ยแมวผมมันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ดูวุ่นวายนะคลิปนี้ เดี๋ยวนะ เอามาต่อผมขอเพิ่ม bet นะกันนะกัน ไป bet 8เนาะ กำลังดีไม่กล้า bet 10ขอ bet 8ก่อนแล้วกัน อย่าบอกนะว่าแม่งจะดูดกลับเนี่ยโอ้ย ขอสวยๆดีๆหน่อยเว้ย ชมพูมาไหม คนละชมพู <laughs> ชมพูเคมันไม่ได้ ต้องชมพูเดียวกันดิ เอา 200ละ ลงละ ลงละ แต่พูดถึงตั้งแต่รอบเย็นที่เล่นมานะครับนี่น่าจะเป็นเติมที่ดีที่สุดแล้วแหละนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เติมไป100 200เนี่ยไม่ขึ้นถึง300เลยด้วยซ้ำนะครับลงอย่างเดียวเลยคือวันนี้เนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะไม่ต้องเล่นนะครับไม่ดีวันนี้ไม่ดี วันนี้ไม่ดีจริงๆนะฮะวันนี้ คือเกลือมากๆไม่ว่าจะเกมไหนนะผมเล่นมาหมดแล้วนะ ผมเล่นมาหลายเกมนะ น่าจะ1 2 3 4เกมได้แล้วมั้งที่ผมเล่นมานะเกลือหมดเลยนะผู้ชม แล้วไปลักษณะเดียวกันเลยคือฟรีเข้ายากแตกนอกไม่ค่อยมีนะครับประมาณนั้นแหละ คล้ายๆกันหมดเลยก็เกลือๆทั้งนั้นนะครับ โอ้ยลงมา200ละแม่เจ้าเขียวชมพู ลุ้นยังไงอ่ะท่านผู้ชมลุ้นยังไงลุ้นให้เข้าฟรีเหรอ อ่ะส่งกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันมาลุย เค เคอย่างนั้นมาเจอย่างนี้ยังไง ไป10ไป หุ้ย300อยู่ โอ้ม่วง ชมพูไม่เป็นม่วงวะ คือจะมีจังหวะคอมโบสวยๆก็พอมีแหละแต่ว่าก็ไม่แตกจริงๆอะนะ วันนี้ให้รีวิวว่าดีไหมต้องบอกเลยว่าเกลือสุดๆนะฮะถามว่าควรเล่นไหมถ้าให้ตอบจริงก็คงไม่อะครับดูดิ โอ้ย เคี้ยแม่งโป้งเดียวรวดเดียวนะครับลงมา150เลย เกือบจะขึ้นไปได้นะแต่ก็ลงมาอยู่ดีครับ ไม่รอดไม่รอดไม่รอด โอ้ยรอยสุดท้ายกลับมาคืนทุน หรือจะเชื่อเลยว่ะ ฟรีเกมได้เล่นรอบเดียวนะท่านผู้ชมนะเอาไปต่อให้มันหมดแล้วกันนะฮะมันหมดก็มันหมดไปฟรีเกมได้เล่นรอบเดียวนะรอบเดียวจริงๆนะครับแล้วผมพูดเลยนะ แตกจริงๆไม่ได้มาจากฟรีนะครับในคลิปนี้แตกจริงๆมาจากคอมโบนอกนะขึ้นมา400ได้ แล้วก็ก่อนที่จะโดนหลุดลงมาอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ยยับอยู่อ่ะผมว่าผม ผมไม่เติมต่อละผมพอละนะครับคือ ด้วยหลายเหตุผลนะ1คือผมเติมเยอะละวันนี้ผมเติมไปหลายเติมแล้วก็ลบไปเยอะละนะครับ2คือ ด้วยลักษณะของลายของเกมวันนี้มันไม่น่าเล่นนะผู้ชมผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าแม่งเกลืออย่างเดียวเลยเกลือซะส่วนมากนะทั้งผู้ยุทธผมยุทธคนดูเนี่ยเห็นชัดเลยนะวันนี้คือแบบ ลักษณะเดียวกันเลยอะฟรีเกมหายากเข้าไม่บ่อย ใช่ไหม แล้วก็ไม่ค่อยแตกเข้าฟรีก็ไม่ค่อยแตกด้วย โอ้ อ่ะพอนะครับก็ โอ้โหหมดแบบหมดจริงๆอ่ะไม่เหลือแม้แต่เศษสตางค์เดียว <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับประมาณนี้แล้วกันวันนี้ผมน่าจะลบไปราวๆสักพัน นิดๆนะครับไม่ถึง 2,000 หรอกแต่ก็พันกว่าๆถึงพันแน่นอนทะลุพันแน่นอนแต่ก็ไม่รู้ว่าพันเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวไปเช็คในตารางการเล่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูกันเนาะโอเควันนี้นะครับออกเกมเลย ไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมนะอย่างที่บอกว่าพูดไปนะผมก็ เกมลายเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอาจจะมีบ้างอะแตกนิดแตกหน่อยแต่ถ้าเล่นแบบแตกเอาแตกนิดเดียวน่ะออกพอมีให้เห็นอยู่แต่ว่าถ้าจะหวังแตกแบบ แตกเลยอะไม่ไหวนะผู้ชมฟรีเกมนี่หายากมากวันนี้เข้าฟรียากนะผมเข้าแล้วก็ไม่แตกด้วยนะผมคนที่แจ็คพอตอาจจะมีบ้างนะผมคนที่ได้วันนี้อาจจะมีบ้างแต่ก็ผมคิดว่าก็คงน้อยนะครับคงน้อยนะวันนี้ก็คงเป็นวันที่เกลือสุดๆเลยนะให้แนะนำจากผมก็คือไม่ควรเล่นว่ะวันนี้ไม่ควรเล่นเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็รับชมคลิปให้สนุกนะท่านผู้ชมนะรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะไม่แนะนำให้ทำตามสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากๆครับผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับเจอกันทุกคน บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ